สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็แต่งชุดนักเรียนนะคะ เพราะว่าเราไปมอบตัวจองกันมา ก็กำลังจะบอกว่า วันนี้นะคะจะมารับคำท้าของคนคนหนึ่งก็คือคนนี้เลย นี่นี่นี่คนนี้นะคะ ซึ่งเขาท้ามาว่าจงเต้น cover ซะอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วก็จะมาท้า เอ้ยเราก็จะมารับคำท้ากันนะคะ ก็เขาท้ามาที่ คิว แอนด์ เอ รอบสามใช่ไหม แล้วเราก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยแหละจะมารับคำท้าของอีกคนนึงนะคะ เป็นเขาบอกว่าจะเต้นเพลงอะไรก็ได้ แต่อันนี้เราเต้นของ cover ก่อนนะ โอเคมาเริ่มกันเลย
한눈 팔지마 누가 뭐래도 내꺼 내꺼 다른 여자랑 말도 섞지마 난 니꺼 난 니꺼 새끼손가락
แก้ตัวแก้ตัว
한눈 팔지마 누가 뭐래도 내꺼 내꺼 다른 여자랑 말도 섞지마 난 니꺼 난 니꺼 새끼손가락 걸고 꼭 약속해줘요. 절대 나 혼자 내버려두지 않기로. 일 더하기 이는 귀요미, 이 더하기 이는 귀요미, 삼 더하기 삼은 귀요미, 끼끼 귀요미, 끼끼 귀요미, 사 더하기 사도 귀요미, 오 더하기 오도 귀요미, 육 더하기 육은 귀요미, 난 귀요미.
คลิปนี้นะคะ อาจจะมึนๆงงๆ เพราะว่าไม่ได้เต้นมานานแล้วไม่ไม่ได้ทำมันใช่ cover หรือเปล่าไม่รู้นะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าวันนี้เนี่ยแหละจะลงวันนี้ จะมาเต้นเพลงอะไรก็ได้ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย